ไม่ได้เปิดตัวอะไรหรอกแต่ว่ารับงานคู่กันครั้งแรกค่ะ
เออทำไมถึงยอมครับ
ก็หลังๆโดนปาปารัสซี่บ่อยค่ะตามหน้าโรงหนังบ้าง เกมโซนบ้าง
เออ
เรารู้สึกว่าเออทำไมถ่ายภาพแบบแอบถ่ายพวกเราแล้วมันเราไม่สวยไม่หล่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอารูปมาลงมันตังเราก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เอ๊ะหรือว่าเรามาให้เขาถ่ายดีๆ เราก็ makeup ดีๆ แบบสวยๆหล่อๆ แล้วเราก็ได้ค่าขนมด้วยดีไหม
รับครับคู่แบบนี้ต้อง up ค่าตัวเพิ่มด้วยไหมครับ
เอาก็ต้องมีสิคะมีมันเออจริงๆของเมย์คงจะเท่าเดิม
อ่า
แต่ก็คงจะให้ปาล์มเขาเขาหน้าใหม่
แล้วแล้วในส่วนของปาล์มนี่เมย์เก็บหรือว่าอะไรครับ
อ้าวก็ต้องเมย์สิคะ
เยอะ
มีต้อง train ต้องอะไรเตรียมกันก่อนไหมครับ
ปาล์มก็ยอมครับถ้าให้ดูแลดูแลดูแล
ครับเขากล่อมนานไหมครับปาล์มกว่าจะยอมคู่กันได้เนี่ยที่ใครกล่อมใคร
ก็ก็ตอนแรกก็มีก็ให้ให้ให้มางานเนี้ยครับเพราะตอนแรกปาล์มอยู่เชียงใหม่
อืม
ต้องเปลี่ยนไฟมาบินมานี้เลย
เพื่อมางานนี้เลย
ก็เฉยๆแล้วครับเห็นตามตามโรงหนังก็มาเต็มแล้ว
<laughs> เออแล้วเป็นไงบ้างครับได้ออกคู่เป็นไงบ้างครับปาล์ม
ก็ก็โอเครู้สึกดีครับก็ดี
ดีที่
ก็ดีที่ได้ทุกคนได้รู้ว่าเราเราเป็นแฟนกัน
เนี่ย
ไม่ไม่มีเลยครับ
เออ
ก็สดๆเลย
แอปค่ะแอปเด็กด้วยค่ะ
อ่าอ่า
เมย์แอบมีสอนแบบการให้สัมภาษณ์อะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่า
ก็ก่อนเข้ามาตรงนี้เมย์ก็แบบนี่ตอบดีนะแค่นี้เองค่ะ
อ่า อย่างนี้แล้วมาคู่แล้วแฟชั่นคู่อะไรอย่างงี้นะคะจะได้เห็น
แฟชั่นคู่เหรอยังไม่มีอะค่ะต้องดูก่อนเพราะว่าดูว่าเราทำได้ไหมถ้าดูแล้วมันไม่เหมาะกับเราก็อย่าดีกว่าค่ะปาล์มเขาก็เป็นนักธุรกิจไม่อยากให้เขาเสียภาพมากอะค่ะก็อาจจะนานๆมาทีก็พอแล้วเดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าเป็นยังไง
อีเวนต์ติดต่อมาเยอะไหมคะให้ออก
เยอะมากติดต่อมานานแล้วแต่ว่าไม่เอาค่ะแต่ช่วงนี้คือมีภาระอะค่ะมีหมาอีกสองตัวแล้วมันก็ตัวโตเร็วมากอาหารมันก็แพงนะคะ
อ่า
เมย์ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ผมก็เช็ดระเบิดอย่างเดียว
อ๋อ
ทั้งวัน
นี่ครับผมตอนช่วงเป็นเออ
ค่ะ กิจกรรมหลักก็คือจริงๆแล้วเขาทำงานทุกวันเมย์เองก็ทำงานเยอะแต่ทุกทุกวันพฤหัสหรือวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดว่างเราก็จะมาดูหนังอะเราชอบดูหนังมากค่ะดูกับทุกเรื่องเลยตอนนี้ที่มีอยู่ที่ที่ที่ฉายอยู่ดูกับหมดแล้วอะ
อืม
ครับ
ก็เลยโดนแชร์ภาพหน้าโรงหนังบ่อย
โดนบ่อยมากค่ะ
น่า
อาจจะถามปาล์มนิดนึงครับคบมาขนาดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างกับสาวเมย์
ก็ก็ดีครับรู้สึก
เป็นยังไงครับดียังไงประทับใจน่ารักอะไรยังไง
ก็เขาเต็มใจนะครับทางทำก็แบบมุ่งมั่นนะฮะทำอะไรก็จะทำให้ตลอดเวลานะฮะ
น่ารักไหมครับ
น่ารักครับน่ารัก
หลายคนแบบว่าพูดถึง กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหา
อืม อุ้ยคนอื่นเขาห่างกันเยอะแยะแต่เขาไม่บอกกันมากกว่า
กังวลไหม
อ่า
บางคู่แต่งกันไปเขาก็ห่างกันเยอะกว่านี้ก็มีอะค่ะ
อันนี้อันนี้ห่างกันกี่ปีครับ
เราเปิดเราเปิดเผยอะห้าหกปีก็ธรรมดา
<laughs>
ไม่มีปัญหาเรื่องวัยหรือเรื่อง
ใช่ มีนะ
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีเนาะเขาไม่ดูเด็ก
เออมีแอปเด็ก
อ่า
มีแอปเด็ก
ใคร
แอปเด็ก
เธอมันแก่แดดนะสิ
ใครใครผู้ใหญ่กว่ากันครับ
<laughs> ก็ถ้าถ้าทางมันเป็นปลามากกว่านะครับ
อืม
เมย์เมย์เขาเขาปล่อยมาเต็มที่ผมก็อืม
อ่า
ฮะปล่อยอะไรคะ
มีมีมีแบบห้ามเขาแบบแต่งคู่หรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็ก็มีบ้างแต่ปาก็จะจะปล่อยให้เมย์มากกว่า
อืม
ก็ธรรมชาติของเขาไปไปไปดัดอะไรเขามากเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาด่าเอา
เดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวเขาอืมเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
แต่มันตอนหลังเขาก็เขาก็เซ็กซี่ขึ้นเยอะนะ
อ่า
เห็น
พอใจยัง
พี่เมย์ตอนนี้เขาแบบว่าทางพี่ปาเขาก็ไฟเขียวเราถ่ายเซ็กซี่ได้แต่ว่าเราแบบเอ๊ยยังไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกรงใจหรือเปล่า
ไม่หรอกเออเกรงใจเกรงใจอยู่แล้วให้เกียรติด้วยค่ะแต่ว่า เราก็เราก็ถ่ายบ่อยแล้วเนาะคือเคยถ่ายมาแล้วอ่ะอยากทำอะไรหลายๆอย่างไม่อยากจะให้มันติดภาพอยู่ภาพเดียวอะค่ะเหมือนเล่นละครก็อยากเล่นหลายๆบทช่วงนี้ก็จะเว้นแล้วก็จะคอยดูว่ามีบทไหนที่ที่แบบ คนดูยังไม่เห็นถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะรับค่ะ
มีพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่หรือยังครับ
ครับ
ก็ทานข้าวกับครอบครัวเขาบ่อยค่ะ
เห็นเมย์เคยพูดว่าคนนี้แหละคลิกที่สุดแล้วเนาะ
อืม
เออ
ก็น่ารักที่สุดแล้ว
เอ้ยแล้วปาล์มแล้วคนนี้ใช่เลยไหมใช่คนที่พวกหมายมั่นเลยไหม
อืม ก็ ก็ก็ใช่ครับดีที่สุด
หมายมั่นจริง
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคุณแม่ว่าไงคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ ก็ ก็ก็เข้ากันได้ดีครับก็เฮฮาปาร์ตี้ด้วยกันตลอดครับ
เออ
แสดงว่าคนนี้พี่เมย์มั่นใจสุดๆเพราะว่า
อ่า
นี้ก็ไม่เคยควงใครออกงานแบบนี้เลย
ก็ไม่ได้มั่นใจหรอกค่ะ
แน่แน่แน่
แต่ก็ตอนนี้
แต่เสียงอ่อยนะ
แต่ตอนนี้ก็รักที่สุด
อะไรในตัวเขาที่ทำให้เรามั่นใจขนาดนี้พี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ก็ชอบที่เขาเป็นแบบเนี้ย
ดอกไม้สามช่อจากงานแต่งจะเป็นผล
อุ้ยเกินค่ะเกินสาม
เกินสามแล้ว
เกินสาม
เจ็ดแล้วนะอ่ะแล้วปาล์มแล้วครับฝ่ายสาวแย้มขนาดนี้แล้ว
ก็ ก็ ก็ดูแล้วแต่อนาคตนะครับก็ไปเรื่อยๆครับเราก็
แล้วถือว่าตอนนี้คนนี้คือ
ก็ดีที่สุดของผมอยู่แล้วครับ
เออ
สักกี่ปีดีคะคุณ
ผมไม่ทราบครับตอนนี้ผมก็เก็บตังค์แล้วก็ เก็บระเบิดอยู่ครับ ตอนนี้ ระเบิดเพียบครับที่บ้านต้องไปเก็บต่อ
ช่วยเลี้ยง
<laughs> ช่วยเลี้ยงกัน
มีคุยกันเรื่องงานของงานแต่งไหม
เราก็คุยกันว่าเราจะเก็บเงินกันให้เยอะที่สุดนะคะ
อ่า
ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่เราก็ถ้าเรายังรักกันเหมือนเดิมมันก็อาจจะมีค่ะ
แปลว่าวางวางแผนอนาคตไว้เลย
คิดคิดไหมครับว่าสักกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ตอบไม่ได้อ่ะก็เก็บเงินเร็วๆสิ
เออ